นี่มีกล้อง360องศาด้วยนะ แอร์จอนะครับ กรอง PM 2.5 ให้ด้วยนะ ไฟ ambient นี่ปรับได้ 64 สีนะ วิ่งเฉลี่ยโลละบาทนิดๆเองนะ Yaris Ativ ยอดขายอันดับหนึ่งต้องตัวนี้เลยครับผมเป็นตัว 1.2 Premium นะครับผมสภาพใหม่มากๆทำไมตัวนี้ขายกันดีจังเลย ต้องบอกว่าอันนี้วิ่งเฉลี่ยโลละบาทนิดๆเองนะ 23 โลลิตรนะครับผมอันนี้สภาพใหม่มากๆ คันนี้เลขไมล์เพียง 20,000 เท่านั้นเอง ไฟหน้า LED นะครับผม เซ็นเซอร์หน้า เซ็นเซอร์หลังนะสำหรับตัว Premium แม็กปี 23 นะ ดอกยางเต็มเลยนะ แม็ก two-tone ขอบ 16 นะครับผม กดปุ่ม Start กุญแจ Keyless Go อันนี้มี Blind Spot Monitoring ด้วยนะครับ หรือเตือนมุมอับสายตานะ ตรงนี้นะ ถ้ามีไฟขึ้นสีส้มนะ เวลามีรถอยู่ข้างๆนะ เรียกว่าลดอุบัติเหตุไปได้เยอะเลยนะ แล้วสภาพคันนี้ใหม่มากๆเลยนะ เพิ่งเช็คยางให้ประวัติครบ วารันตี 03 ปีใช้กันอีกยาวๆนะ นี่มีกล้อง360องศาด้วยนะ ถ้าเป็นมือใหม่หรือขับรถในซอยที่แคบนะ อันนี้ช่วยได้เยอะนะครับผม นี่รวมทั้งนี่แอร์จอนะครับ อันนี้เป็นกรอง PM 2.5 ให้ด้วยนะ เรียกว่าสะดวกสุดๆเลย เบรกมือไฟฟ้าออโต้โฮนะ เบรกโดยไม่ต้องเหยียบเบรกนะ เวลาติดไฟแดงกดปุ่มเดียวอยู่เลยยาวๆ อันนี้ไฟ ambient นี่ปรับได้ 64 สีนะ นี่เลือกกันจนเมื่อยอ่ะเรียกว่าอยากได้สีไหนเลือกกันได้เลยนะครับผม อ่ะ ยังไม่หมดนะครับผมมี Android Auto Apple CarPlay ให้ครบเลยนะ Bluetooth มีครบหมดเลยพวงมาลัยฟังก์ชันเพิ่มเสียงลดเสียงคำสั่งเสียง adaptive cruise control ขับรถกึ่งอัตโนมัติ นี่ ปรับไฟสูงออโต้ก็มีให้นะครับ เตือนก่อนชนนะ มีครบหมดเลยต่อน่าใช้สุดๆเลยนะ สภาพคันนี้ใหม่มากๆอ่ะให้ดู sizing ด้านหลังกันนิดนึงนะครับผม อันนี้มากับแอร์โดยสารตอนหลังด้วยนะมีเฉพาะตัว Premium นะคุณพี่ อันนี้มี USB ที่ชาร์จไฟด้วยนะครับ อันนี้เป็น Type A นะครับผม 2 พอร์ตตรงนี้นะ เดี๋ยวดู sizing กันนิดนึงนะ ต้องบอกว่า Yaris Ativ เป็นรถเล็กนะ แต่ว่าเดี๋ยวดูนะ นั่งตรงกลางก็ไม่อึดอัดนะครับ นั่งได้อยู่นะ อันนี้ผมสูง 170 นะ headroom ประมาณนี้นะครับ legroom ประมาณนี้เรียกว่านั่งกว้างสบายเลยนะแล้วเบาะ Ativ ตัวนี้เบาะหนังตัวใหม่นี่นุ่มมากๆ นั่งสบายสุดๆเลยนะครับ แล้วต้องบอกว่าผมเข้าใจแล้วทำไมเขาขายดี มีทั้งออปชั่นครบระบบความปลอดภัยประหยัดน้ำมันโลละบาทนิดๆเองคุณพี่ แล้วต้องบอกถ้าซื้อมือสองยิ่งคุ้มไปอีก ประหยัดไปอีกนะครับ ออกรถ0 บาทได้เลยนะ อันนี้เป็นไฟท้าย LED นะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยว Sequential ด้วยนะครับผม นี่มีเฉพาะในตัว Premium นะ ไฟเลี้ยวก็จะเป็นไฟเลี้ยววิ่งแบบนี้เลยนะ สวยๆเลยนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวตรวจเช็ค body กันหน่อยนะครับ เปิดท้ายไว้นิดนึง อันนี้ฝาเดิมไม่ได้แกะนะครับ อันนี้ดูด้านซ้ายด้านขวาเมสปอตเดิมนะครับผม มั่นใจได้เลยนะ ซื้อรถกับเรา เราตรวจสอบโดยช่างมากประสบการณ์นะครับ เดี๋ยวเปิดไฟเพิ่มให้นิดนึงนะครับ ช้อนเข้าไปหน่อยนะครับ อันนี้ sealer เดิมนะครับ บริเวณสีครีมขาวๆเหลืองๆนะครับ เป็นซิลิโคนนะครับผม หรือเรียกว่า sealer เดิมนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมพยายามเปิดทุกซอกทุกมุมให้นะครับ ลูกศิษย์เปิดโปรนะครับผม อันนี้เราทำการเช็ค body นะ ถ้ารถมีรอยเชื่อมรอยซ่อมมา เรียกว่ารถเกิดอุบัติเหตุหนักมานะครับ อันนี้มือรูดเรียบนะครับผม อันนี้เพื่อลูกค้าถ้าอยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่ไกลนะครับผม อันนี้ก็เปรียบเสมือนได้ดูรถด้วยตัวเองด้วยตัวจริงนะครับผม อันนี้เราเช็คโครงสร้างหลักเม็ด spot ต่างๆ ให้แล้วนะครับ มั่นใจได้เลยนะครับว่าเราขายเป็นรถสวยเกรด5ดาวนะครับ เดี๋ยวเช็ควงกบอันที่ 2 อันนี้รถมันใหม่นะครับ ดึงออกยากนิดนึงนะ นี่มี spot เดิมนะ อันนี้สแตมป์จากโรงงานนะ อาจจะไม่สม่ำเสมอกันหน่อย แต่ว่าต้องบอกว่ามันจะเป็น pattern เดียวกันนะ อันนี้เขาทำมาจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับผม การตรวจสภาพแบบนี้ต้องใช้ประสบการณ์นิดนึงนะครับผม แต่เราตรวจโดยช่างมากประสบการณ์มั่นใจได้เลยนะครับ ไม่ต้องห่วง แล้วเรา double check กับ third party บริษัทตรวจรถชั้นนำนะครับ มีใบตรวจรถใบ report ให้คุณลูกค้าดูมั่นใจได้เลยนะครับผม อ่ะ เช็ค3โมงผ่านไปแล้ว อ่ะเอสปอร์ตเดิมหมดเลยนะครับผม รถสวยเกรด5ดาวมั่นใจได้เลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราเปิดห้องเครื่องน้องคันนี้กันหน่อย เดี๋ยวเปิดหัวใจน้องสีดำคันนี้กันหน่อยนะครับ น้องเอทีฟดำ ฝาเดิมนะครับ ฝาหน้าไม่ได้ขยับนะ แก้มซ้ายแก้มขวาเดิมนะครับ คันหน้าไม่มีรอยเชื่อมรอยซ่อมอะไรใดๆ สภาพใหม่มาก อันนี้ต้องใช้คำว่ารางตั้งเลขไมล์20,000เพิ่งเช็คให้ประวัติครบมือเดียว เอาไปเลย 529,000 บาทฟรีดาวน์0 บาทผ่อนเพียง 8,000 เท่านั้นเองคุณพี่ ระบบความปลอดภัยอันนี้มีให้ครบหมดแล้วนะ ตั้งแต่ adaptive cruise control ขับรถกึ่งอัตโนมัติ กล้อง360องศาก็มีไฟ ambient ครบหมดเลย ตัวนี้น่าใช้สุดๆเลยนะ ใครกำลังสนใจซื้อรถขายรถติดต่อมาได้เลยนะครับผม ไอตัว a t i v เนี่ยเรามีกันหลายคันนะ ตั้งแต่ดำเทาดำขาวนะครับผม จะเป็นตัว Premium พรีเมียม ลัคชัวรี่เรามีหมดเลยนะ ใครสนใจซื้อรถขายรถติดต่อมาได้เลยนะครับผมรีบมาเป็นลูกศิษย์กันนะครับ